คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่23นะคะของเราหลุดนะคะเพื่อนๆต้อมให้หลุดนะคะเพื่อนๆต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามสูตรวัดดวงด้วยนะคะ หลุดเนาะ ต้อมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ แต่สูตรหนึ่งเข้าเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ377เราไม่เข้าเลยนะคะ76แล้วก็ไม่เข้า10แล้วก็เลข2ต้อมให้กัน2ก็ไม่มี28นะคะเพื่อนๆ26ต้อมก็ไม่มีเจาะให้เพื่อนๆนะคะ ตัวกันนะเข้าแต่ต้อมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆรูดนะคะเพราะว่าเด่นเป็นเลข9กับเลข4นะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆอันนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวง ถ้าเข้านะคะเพื่อนๆเข้าทั้ง3นอยเลยนะคะแต่วันนี้ของเราหลุดนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะคะเรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงนะคะหวยฮานอยงวดประจำวันที่24เดือนกุมภานะคะเพื่อนๆ มาดูเลขเด่นกันเลยนะคะ เด่น7กับ0นะคะเพื่อนๆเลข7ก็จะมี71ค่ะ72 73 79นะคะเพื่อนๆเลข0จะมี01 02 03 08แล้วก็01 02 03 08นะคะเพื่อนๆส่วนตัวกันนะคะ กันเลข3นะคะเพื่อนๆกันเลข3มี31 34 37ตัวสุดท้ายก็คือ39นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะชอบเล่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะ ก็วิ่งเลขเด่นเลยนะคะเพื่อนๆวิ่งเลข7รูดเลข0เน้นๆนะคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะเพื่อนๆต้องเน้นย้ำทุกๆคลิปเนาะซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ ทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย